นี่ก็ปี 2023 แล้วนะครับ กล้องอะไรก็แทบจะเป็น autofocus ไปหมด สมาร์ทโฟนที่เราใช้ถ่ายวิดีโอ เพียงแตะที่หน้าจอก็จะโฟกัสให้เราโดยอัตโนมัติ กล้องถ่ายภาพดิจิตอลที่ก่อนจะกดชัตเตอร์ กล้องก็จะโฟกัสให้เราอย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่กล้องติดโดรนในปัจจุบันก็สามารถเลือกที่จะโฟกัสหน้าชัดหลังเบลอได้ไม่แพ้สมาร์ทโฟนเลยทีเดียวครับ นั่นมันก็หมายความว่า ถึงเวลาแล้วที่กล้องจิ๋วจาก Raspberry Pi ตัวนี้จะแปลงร่างกลายเป็นกล้องที่สามารถ autofocus ได้ ขอเชิญพบกับ Raspberry Pi Camera 3 ครับ ผมจะไม่พูดถึงสเปคก็ไม่ได้ เพราะสิ่งที่บ่งบอกถึงความเจ๋งของกล้องตัวนี้ก็คงหนีไม่พ้นจำนวนพิกเซลที่กล้องสามารถทำได้ โดยสำหรับ Raspberry Pi Camera 3 มาพร้อมกับเซ็นเซอร์จาก Sony รุ่นรหัส IMX 708 ที่ความละเอียดสูงสุด 12 ล้านพิกเซล ซึ่งได้รับการพัฒนาให้มีความสามารถในการถ่ายในที่มืดได้ดีขึ้น รองรับการถ่ายภาพแบบ HDR หรือ High Dynamic Range และอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดเลยก็คือ Auto Focus นั่นเองครับ หากใครที่เคยใช้งาน Raspberry Pi Camera 2 มาก่อน ก็จะต้องรู้ถึงประสบการณ์อันสุดแสนลำบากในการปรับเปลี่ยนโฟกัสของตัวเลนส์กล้องที่สุดแสนจะเล็ก เวลาปรับก็ต้องใช้คีมเล็กๆค่อยๆปรับหมุน และที่สำคัญสำหรับใครที่บ่นว่า มีออกมาแต่รุ่นช่วงระยะเดียวเหมือนกับตัว Raspberry Pi Camera 2 อีกแน่เลย ถ้าอยากจะใช้เลนส์แบบอื่น ก็จะต้องไปซื้อตัว Raspberry Pi Camera Module แบบถอดเปลี่ยนเลนส์ได้มาใช้ใช่ไหมเนี่ย ผิดเลยครับ เพราะในครั้งนี้ Raspberry Pi Camera 3 เปิดตัวมาพร้อมกับ4รุ่นย่อย ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานกันอย่างเหมาะสมตามลักษณะของงาน ได้แก่ 1. Raspberry Pi Camera 3 ช่วงระยะปกติ 2. Raspberry Pi Camera 3 No IR ช่วงระยะปกติ 3. Raspberry Pi Camera 3 ช่วงเลนส์มุมกว้าง หรือเลนส์ wide และ 4. Raspberry Pi Camera 3 แบบ No IR แบบเลนส์ wide ซึ่งจากทั้ง 4 รุ่นที่กล่าวมานี้ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถเลือกใช้กล้องจาก Raspberry Pi ได้เหมาะกับงานมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพตัวอย่างจาก Raspberry Pi Camera 3 กันเลยดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับภาพและวิดีโอจาก Raspberry Pi Camera 3 ภาพสวยและใช้งานสะดวกมากขึ้นเลยใช่ไหมล่ะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมก็คือ ความสามารถของกล้องจาก Raspberry Pi รุ่นนี้จะไปได้ไกล และประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมากกว่า Raspberry Pi Camera 2 มาก จากฟังก์ชัน Autofocus ที่มีในรุ่นนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับกล้องรุ่นใหม่จาก Raspberry Pi ตัวนี้บ้าง ลองแชร์มาในช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้กันนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อกล้องรุ่นนี้ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ th.cytron.io หรือผ่านทาง Line Official Account @cytronth รีบสั่งกันเลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัด สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปสนุกกับ Raspberry Pi Camera 3 ก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ Cytron Thailand กำลังมองหา Maker หรือผู้ที่มีความสนใจด้านอิเล็กทรอนิกส์ ชอบทดลองหรือใช้งานสิ่งใหม่ๆ และมีไอเดียที่น่าสนใจที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้รู้ เหมือนกับผม เราต้องการคุณมาร่วมงานกับเรา ส่งเรซูเม่ของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นด้านล่างนี้ แล้วเจอกันนะครับ